สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Stingy the Game ครับ และวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน map Wacky Wizards นะครับทุกคน แล้ววันนี้ครับก็มีอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นอัปเดตแบบเป็นวันที่ดีมากๆเลยทุกคน แล้ววันนี้ครับก็เป็นอัปเดต Birthday Update นั่นเองนะทุกคน แล้ววันนี้ครับก็เป็นวันเกิดของ map Wacky Wizards นะครับทุกคน ใช่ ขอให้มีความสุขแล้วกันนะสำหรับ Wacky Wizards ของเรานะครับ โอเค แล้ววันนี้ครับก็มีไอเทมมาใหม่ทุกคนเป็นไอเทมเค้กวันเกิดนั่นเองนะทุกคนใช่ และตอนนี้ครับเราได้เตรียมไม้ขีดไฟแล้วนะทุกคน แล้วนี้ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดที่เราต้องไปเอาเค้กนะทุกคนนี่เลยนะครับ ให้เราข้ามเค้กไปนะครับ และที่จุดนี้นะครับ เป็นที่จุดที่เราต้องไปเอาเค้กนั่นเองนะทุกคนเราก็ต้องไปจุดเทียนให้วันเกิดของ Wacky Wizards นะครับทุกคน เอาแหละเดี๋ยวเราจะไปเอาไอเทมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไอเทมเค้กวันเกิดนั่นเองนะทุกคน โอเค เราจะข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็ห้ามตกด้วยนะครับ เราจะได้เล่นสมาธินะครับ โอเค แล้วก็มาจุดตรงนี้เลยทุกคน จุดแล้วนะครับ โอเค ข้ามแบบนี้ไปเลย แล้วก็จุดไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จุดไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็มาถึงแล้ว แล้วก็จุดไปเลยนะครับ ตรงนี้ จุดเทียนตรงเค้กไปเลยนะครับ เราต้องจุดให้เขาด้วยนะครับ เราต้องจัดวันเกิดของ Wacky Wizards นะครับ เพราะว่าวันนี้เขาเป็นวันเกิดนั่นเองนะครับ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ไอเทมเค้กมาแล้วนะครับ โอเค นี่ครับ มันไอเทมเค้กวันเกิดของเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ teleport ไปเลยดีกว่านะครับ เอาเลยทุกคน ตอนนี้เราได้เค้กวันเกิดมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาผสมกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน ใช่ โอเค ผสมเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาชิมธรรมดาก่อนนะครับ เราผสมแล้ว โอเค ชิมธรรมดากูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง เค้กวันเกิด เฮ้ยทุกคน ตอนนี้เราได้กลายเป็นเค้กไปแล้วนะครับ โอ้โห กลายเป็นเค้กวันเกิดไปแล้วนะครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้นะครับ ไม่นะ กลายเป็นเค้กมีชีวิตไปแล้วนะทุกคน เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาสัตว์ตัวนี้ เท้าสัตว์ผสมเข้าไปใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราผสมกันดูดีกว่านะ ผสมได้ด้วยนะครับ มาชิมมาเลยดีกว่านะครับ มันก็จะกลายเป็นขาอะไร โอเคนะครับ ตอนนี้ได้กลายเป็นขาเทียนไปแล้วนะครับ ขาเทียนเค้กนั่นเองนะทุกคน โอ้โหนะครับ แล้วดูเวลาเดินนะครับ รู้สึกว่าทำไมขามันเวลาเดินแล้วมีเทียนลอยตรงขาด้วยนะ เหมือนไม่ใช่เดินแล้วทุกคน มันเหมือนลอยมากกว่านะครับ ดูไม่ออกเลยว่าเดินหรือว่าลอยเนี่ย <laughs> นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเค้กผสมเข้าไปเลยนะครับ และเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ แซนด์วิชนะครับ แซนด์วิชผสมได้ทุกคน เรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับ จะกลายเป็นอะไรนะครับ เอ้ย ตอนนี้โอ้โห เคี่ยวมาเป็นเค้กนะครับ โอ้โห ไม่นะ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเค้กผสมเข้าไปเลยนะครับ และเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปเลยซิว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน โอเค จะกลายเป็นอะไร โอ้โห เทียนเค้ก เอ้ย เทียนแขนนะทุกคน ลองชิมไปเลยนะครับ อ๋อ เรากลายเป็นแขนเทียนไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ โอ้โห นะครับ แล้วก็ตรงหัวเทียนก็จะมีไฟอยู่ด้วยนะครับ ใช่ เหมือนที่จุดไฟจุดตรงหัวเทียนนั่นแหละนะครับ โอ้โห ตอนนี้ครับทุกคนเราได้กลายเป็นแขนเทียนไปแล้วนะครับ แขนเทียนเค้กนั่นเองนะทุกคน โอ้โห ไม่นะ เราได้กลายเป็นแขนเทียนไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเค้กผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกอันนี้ผสมเข้าไปดูที่มันจะเป็นยังไงนะทุกคน เฮ้ย พริกผสมได้ทุกคน เรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ แล้วจะกลายเป็นอะไร โอเคนะครับทุกคน นี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นไม้ขีดไฟนะทุกคน เราสามารถเอาไปตีผู้เล่นได้นะครับ ทุกคน นี่ครับ ธรรมดาเลย โอเคนะครับ ถือแปลว่าสามารถตีผู้เล่นใครได้นะครับ เราสามารถตีใครได้ไหม ตีคนนี้ได้ไหม ฟาดก่อน โอเค รู้สึกว่า <laughs> ฟาดแล้วกับไม่โดน damage ทุกคน โอเคนะครับ ผ่านไปนะครับ โอเค โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอานี้ผสมเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะเอาเค้กวันเกิดใส่เข้าไปเลยนะครับ จะเป็นยังไงทุกคน ได้ด้วยนะทุกคน ลองมาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ จะกลายเป็นอะไร เฮ้ย ทุกคน เราสามารถเสกเค้กได้ ว้าว สามารถเสกเค้กได้ แต่เราต้องเดินนะครับ มันจะสามารถจะเสกเค้กได้ทุกคน ใช่ไหม เออ นี่เค้กขึ้นมาแล้วทุกคน นี่ครับ เราสามารถเสกเค้กนี้มาได้นะครับ ใช่ เราสามารถวิ่งแล้วก็โดดได้นะครับ มันก็จะได้แบบเศษเค้กแบบอัตโนมัติมาเลยนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยทีเดียวทุกคนนะสำหรับเค้กไอเทมวันเกิดของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเค้กผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอางวงผสมเข้าไปเลยนะครับ มันน่าจะได้นะทุกคน เฮ้ย งวงผสมได้ทุกคน ลองมาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค นี่นะครับ โอ้โห เค้กวันเกิดเป็นมวงนะฮะ นี่ ยกนี่ครับ ต่อยนะครับ ต่อยเป็นมวงนะครับ นี่ครับ เอาต่อยและโดนเค้กแบบเต็มหน้าเข้าไปนะครับ โอ้โห เต็มเต็มเลยทุกคนนี่ อย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บ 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 มวงเค้กนะครับ มวงเค้กนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเค้กผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำผึ้งผสมเข้าไปเลยนะทุกคน นี่ครับ ผสมได้ทุกคน ลองมาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ จะได้กลายเป็นอะไร เอ้ยทุกคน ตอนนี้ครับเราได้กลายเป็นเค้กบินได้ทุกคนนะครับ โอ้โห เค้กบินได้ทุกคน ตอนนี้ลอยอยู่บนฟ้าเลยนะครับ แต่คือไม่ใช่เค้กที่บินได้ที่ไหนหรอก มันก็ผึ้งนั่นแหละ มันก็คือผึ้งนั่นแหละที่มันเป็นเค้กนะครับ นี่ครับเราได้กลายเป็นผึ้งเค้กนะทุกคน นั่นแหละก็คือผึ้งนั่นแหละทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ มันก็ผึ้งนั่นแหละที่มันปลอมตัวเป็นเค้กนะทุกคน ใช่แล้วนะครับ มันก็ผึ้งเค้กนั่นแหละ โอเคโหเท่เหมือนกันนะเนี่ยเค้กบินได้ทุกคนเค้กลอยบินได้นะครับลอยอยู่บนฟ้าเลยนะบินอยู่บนฟ้าเลยนั่นเองนะทุกคน เท่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับโอ้โห โอเคนะครับทุกคนมันมียาหนึ่งที่ผสมกับเค้กได้ทุกคนเป็น DNA นะทุกคนใช่ DNA เนี่ยผสมกับเค้กได้ทุกคนใช่นะครับตอนนี้ครับเราได้เตรียมแล้วนะครับ fairy ผสมกับกิ้งก่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลายเป็น DNA ไปเลยนะครับมา เราได้กลายเป็น DNA ไปแล้วโอเค จมไปแล้วแอะ โอเคครับตอนนี้เราก็เกิดมาใหม่แล้วนะครับแล้วก็เราต้องลบไอ้นี้ออกไปก่อนแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาเค้กเนี่ย ผสมเข้าไปเลยนะครับใช่ผสม DNA ได้ทุกคนแล้วมันก็จะได้แบบนี้มาทุกคนใช่เรามาชิมกันเลยดีกว่านะทุกคนมันก็จะกลายเป็นอะไรนะครับ นี่ไงนะครับตอนนี้เราได้กลายเป็น เทียนไปแล้วนะทุกคนกลายเป็นเทียนเค้กไปแล้วโอ้โหเนี่ยตอนนี้ครับเราได้กลายเป็นเทียนตั้งแต่เต็มตัวไปเลยนะครับโอ้โหครับเท่เหมือนกันเนี่ยรู้ว่ามันมี DNA ผสมด้วยนะครับโอ้โหมี DNA ผสมเค้กแบบนี้ด้วยนะครับมันก็จะกลายเป็นเทียนแบบนี้ไปเลยนะเป็นเทียนเค้กนะทุกคนสุดยอดนะครับโอ้โหมี DNA ผสมด้วยนะครับใช้ได้เลยนะครับทุกคน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอเท่าแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ